เพราะว่าปกติอะเป็นคนที่เดินแล้ว
สวัสดีครับ
ขาไม่ค่อยตึงสะโพกไม่ค่อยออก
เอาด้วยเอาด้วยเดี๋ยวไม่มีเวลา
แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ทำได้ดียิ่งขึ้น
เดี๋ยวไม่มีเวลา
ก็เลยวันนี้รู้สึกดีมากค่ะ แล้ววันนี้เห็นพี่โก้ใส่มง เรามองเข้าไปแล้วเราแบบ
มองมันต้องเป็นของฉัน
ของฉัน
เอาใหม่เอาจริตแล้ว inner แบบแรงๆเลยลูกมงมันต้องเป็นของฉัน
มงมันต้องเป็นของฉัน ฉันมาเพื่อเอามง
เท่านั้น
เท่านั้นค่ะ แล้วต้องเป็นมงที่พี่โก้ใส่ด้วยนะคะ
อ่ะแม่ถามต่อหน่อยเพราะหลังจากวันนั้นอ่ะที่เราสัมภาษณ์กันบนเรือแล้วหนูดีก็เป็น1 ใน 5ที่แม่แบบจับมานั่งสัมภาษณ์กันด้วยแล้วกลับกลายเป็นดราม่าว่าแบบเอ้ยทำไมสัมภาษณ์แต่ตัวเต็ง
คือต้องขอบอกก่อนว่า
อยากบอกถึงเนี่ยการวางเกมการอะไรอย่างเงี้ยกว่าเราจะได้มาเป็นตัวเต็งแล้วแบบโดดเด้งตอนแรกเราวิ่งหาสื่อยังไงอ่ะเล่าให้ฟังซิ
ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีพื้นที่สื่อมาตั้งแต่แรกนะคะ การที่เราจะ อยากให้เขาสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปหาสื่อ หนูดีวิ่งไปหาทุกคนเลยค่ะ ที่คิดว่าแบบพอจะเป็น possible ได้ หนูดีวิ่งไปหาทุกช่องเพื่อที่เราจะหาแสงให้ตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยสื่อก็ไม่วิ่งมาหาเราแน่นอน
ถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ เราต้องพยายามเป็นมิสแกรนด์ต้องพยายามมากจริงๆ ถ้าอยากมีพื้นที่สื่อต้องวิ่งเข้าไปหาสื่อค่ะ ถ้ารอให้สื่อมาหาเราไม่มีทางแน่นอน
แล้วเราวางเกมเราเล่นเกมยังไงแต่ละวันทำไมสื่อถึงต้องจับตามองเรา
<laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีลุคทุกวันแล้วเรามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจ
อ่า
แล้วหนูดีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือเรื่องสิทธิหรือว่าการฟาดอะไรต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ทำเพราะว่าเป็นคอนเทนต์มาประกวดมิสแกรนด์นะคะทำเพราะว่าอยากทำจริงๆ เพราะว่าอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นไปมากจริงๆ
ค่ะ
และเนี่ยแหละค่ะหนูดีว่าเป็นสิ่งที่สื่อถึงทำให้พี่ๆสื่อติดตามนะ
ฝากเป็นกำลังใจกับหนูดีด้วยแล้วก็สาวงามทั้งอีก76จังหวัดนะยัง่ไงเจอกันที่ขอนแก่นนะคะลูกสาว
ใช เจอกันค่ะแม
เอ่ อ
อ่า
ฉันปิดไลฟ์ไปที่หนูดีเลยนะ
อ่า
<laughs>
มารอถ่ายรูป โอเคเราถ่ายรูปหนูดีมาเรา1 2 3เกือบไม่ได้ถ่ายลูกสาวแล้ว บอกไม่มีไมค์บ้าง
ขอบคุณนะคะ
แม่ไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย
ฉันก็จะ ไม่ฉันจะหารถทัวร์ลงทุกวันเพราะลูกสาวฉันจะ
1 2 3
ไม่หยุด แต่ละคนอ่ะ
เอาทัวร์มาเลยค่ะไม่กลัว
นี่แหละหนูดีหนูดี
ขอบคุณนะคะ
หมดเวลา เดี๋ยวก็ถ่ายก่อนก็ถ่ายก่อน
แค่30 วิ
หนูอ่างทองริโก้
เดี๋ยวตามไปครับ
หนูดีหนูดีเดี๋ยวทักทายแฟนคลับแต่อินโดนีเซีย
อ้าว
เรามาจากอินโดนีเซีย
พูดอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้
Hello.
แล้วว่ากัน1 2 3
Hello, everyone. Thank you for always supporting me. I will do my best and I love you guys.
รถทัวร์รออยู่รถทัวร์รออยู่
ไปแล้วไปแล้วหนูดีหนูดีเดี๋ยวหนูดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งที่หลังเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กัน
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนะคะ
โอ้โหลูกสาวยุ่งมากเลยนะท่านผู้ชมคือเขาหมดเวลาแล้วนะ ไม่ได้สัมภาษณ์ใครต้องขออภัยด้วยนะคือมันหมดเวลาจริงนะท่านผู้ชมนะ มีคนอยากมาออกสัมภาษณ์กับผมเยอะมากเลย ทีนี้มันติดปัญหาเรื่อง หมดเวลานะ มัน ไม่รู้จะทำอย่างไร หมดเวลา
Are you ready to win?
I'm ready to win. I'm ready to work. I'm ready
เนี่ยตัวเต็งเลยนะฮะกระแสพุ่งปื๊ดเลยนะฮะน้องหนูดีนะฮะ
สบายใจแล้ว
กระแสพุ่งปี๊ดหนูดีเป็นไงล่ะลูกสาวผมเนี่ยโอ้โหหนูดี ฮอตสุดแล้วตอนนี้ พุ่งแบบว่าดูหน้าดิ ต้อง ท่านผู้ชมฮะต้องขออภัยมีน้องที่จะ
จะทำให้เต็มที่นะคะ
ขอสัมภาษณ์นะแต่ว่า
เจอกันเลยแม่
เดี๋ยวน้องคนนี้เขาขอเนี่ยนะ น้องเขาไม่ว่างแล้ว